รถกระบะของโอ๊ตเครื่องดับสนิทกลางถนนลูกรังในคืนฝนตก ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อวาน เขาบ่นพึมพำเพราะรีบกลับบ้านไปหาแม่ ทันใดนั้น ลมเย็นจัดก็พัดวูบเข้ามาในห้องโดยสาร ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เสียงเหมือนเล็บยาวๆขูดไปตามข้างรถ ครืด ครืด ช้าๆ ชวนเสียวสันหลัง โอ๊ตใจสั่นคว้าไฟฉายส่องออกไป แต่ไม่เห็นอะไร นอกจากเงาอะไรบางอย่างไหลผ่านกระจกหน้ารถเร็วมาก เขาไม่กล้าออกจากรถ จึงลองสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง คราวนี้ติดขึ้นมาเฉยๆ พร้อมกลิ่นดอกไม้ธูปเทียนลอยแทรกเข้ามาจนแสบจมูก ระหว่างขับกลับบ้าน เครื่องยนต์เหมือนมีแรงดันเอง วิ่งเร็วผิดปกติ ราวกับมีใครเหยียบคันเร่งแทนเขา พอถึงหน้าศาลแม่ย่านางท้ายหมู่บ้าน รถก็หยุดเองเหมือนมีคนดึงไว้ และวิทยุก็ดังขึ้นเอง เป็นเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆว่า ลืมฉันทำไม โอ๊ตตัวแข็งเพราะเพิ่งนึกได้ วันนี้เป็นวันครบรอบวันที่พ่อเขาเสีย วันที่แม่เคยสั่งว่าต้องบูชาแม่ย่านางก่อนขับรถทุกครั้ง แต่คืนนี้เขาลืมสนิท ท้ายรถมีรอยเล็บยาว5 รอย ลากยาวตั้งแต่ประตูถึงท้ายกระบะ เหมือนมีใครเตือนเขาไว้แล้ว